ที่ออกข่าวใช่ไหมแต่ลงเขาก็ซื้อปกติเนาะ ลงปกติเลย
ซื้ออยู่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ยังซื้ออยู่
หลายเจ้าเข้ามาจากภาคใต้เข้ามาทำความสะอาดลงกันอยู่ ก็หลายท่านก็กังวลเหมือนกัน แต่ว่า
แต่หลัง20มันจะเยอะนะหลัง20 มัน
ไม่เยอะ
หลัง20มันจะ
ลงตรงนั้นก็เพิ่งมาเอาพาเลทมาวางนะครับ บางข่าวออกมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ เนี่ยวันนี้ เนี่ยทั้งเยอะแยะเลย นะครับ จัดไป ทุกสายพันธุ์วันนี้ เอามาที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ จะกินอะไรก็กินเลยวันนี้ เยอะมากทุเรียนรอนะครับ หมอนทองก็มีเนาะ กระดุม พวงมณีก้านยาว โอ้โหทุเรียน มันยังไม่เนี่ยถ้าเย็นๆนะ ประมาณสัก4 โมงอะเนาะ4 โมงเนี่ย คนจะออกมาเยอะมากเลย คนจะออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ข้างหน้าก่อนปะแต่ต้องไปดู มาตอนนี้มีการรับซื้อกันแล้วนะครับ ที่ เอาบอกก่อนวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเขาดินนะครับ จังหวัดระยองนะฮะให้ดูรอบๆก่อนของยังไม่เยอะเลยนะกล้องหมุนกล้องให้พี่น้องเราดูหน่อย นะครับ ของยังไม่เยอะเลยเนาะ ตอนเนี้ย แต่ก็พอมีด้านหน้านะครับ ตอนนี้ยังไม่เยอะเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เย็นๆจะเยอะหน่อย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มา กำลังตัดกันอยู่ช่วงนี้เนาะ เย็นๆจะออกมาเยอะนะครับแต่แอดมินคงอยู่ไม่ถึงจะให้ไปดูข้างหน้ากันก่อนทุเรียนมีอะไรกันบ้างมา ตามมา ไปแล้ว น่าจะมีแผงในใจแล้ว สวัสดีครับ ขายไหมครับ
มันจะอยู่ไว้เขาตัดเนี่ย
โอ้อันนี้ ตัดยาที่ยุดน้ำอ่ะยุดน้ำไปเลย
เนี่ยเราจะมันจะอยู่ไว้ตัดเนี่ย
ทิ้งเลย
จริงไม่ได้ไงก็
ของเขา
ไปดูมาเมื่อวานอ่ะ
บาท
เจาะแล้วอ่ะ
เจาะแล้วไปดูตรงนี้มีทุเรียนอะไรบ้างตาม
ของกับจะอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นอยู่จะเดินสูงเห็นมาเขาดินอ่ะ วันดีวันดีวันดีไปจะเขาไปจะเดินสูงไปจะเดินสูง
มาแล้ววันนี้นะไปดูอะไร
ขายไปหมดเลยขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ครับเดินไปเอาอยู่
ขายแล้วเท่าไหร่ตอนนี้นี่ชะนีนะครับ
เอาเว้ย
แจ็คคนนี้ แจ็คคนนี้กี่บาท
กี่บาทชะนีวันนี้ เนี่ย ตากล้อง
นี่ช่องเขานี่ดัง ช่องเขานี่ดัง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดังช่องเขาเนี่ย
วันนี้รับซื้อเท่าไหร่ชะนี
มีร้อยมีหลายราคาครับ
หลายราคาเนาะอย่างไซส์นี้103ได้ไหม
ได้ครับได้
ได้เนาะประมาณนี้เนาะ103ที่เห็นมา
เริ่มออกกันแล้วเริ่มออก
เริ่มออกแล้วมีแต่ชะนีเหรอครับ
ก็มีถั่วครับแต่น้อย
น้อยเนาะ
น้อย
มีหลายพัน
ครับวันไหนมันจะเยอะเนี่ยที่เขาดิน
เขาดิน
ประมาณ
สงกรานต์ไปแล้วละมั้ง
ไปแล้ว
20 เมษายนเนาะ
ประมาณนั้น
ใครที่อยากจะมาดูนะครับมาเที่ยวชมมาซื้อนะครับ20 เมษายนเป็นต้นไปนะครับเริ่มมีของหลังสงกรานต์
เขาดิน
นะครับ
ตลาดเขาดิน
เขาดินเนาะเจ๊ช่อก็ยังไม่มาเลย
ครับเปิดวันที่ 8 เจ๊ชอบเปิดวันที่8เขาบอกผมยัง
นะครับ มา วันที่8เนาะ
วันที่8
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ อยากได้หมอนทองเหมือนกันนะแต่ หาซื้อไม่ได้เลย
ตอนนี้มันราคาลงอยู่ฮะ
ราคาลงนะอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยราคาวันนี้
วันนี้ซื้อไว้
ร้อยอะไรวะ
108
108นะครับนี่
180
180เนาะ
ไม่ได้
108 109เนาะ AB ก็ยังคง สูงอยู่เนาะ
ตอนนี้มันเลือกไม่ได้ครับ
เลือกไม่ได้
น้อย
น้อยเนาะก็ต้องแย่งกันซื้อนะครับ
ขาดแนว200อ่ะ
สังเกตได้ว่าตอนพวงมณีขายเท่าไหร่ครับ
มีบูยืนนะเอดีอ่ะ
วันนี้ซื้อไป 105
ไปถามคุณเบรกอีกอ่ะเบอร์สี่เหลือ 150
155เนาะ
ถ้ารวม180
เดี๋ยวดี
เสียงเพราะดี
ช่องนี้ดังนะช่องนี้ดัง
เสียงเพราะดีเนาะ
ดังเนี่ยช่องนี้
เสียงเพราะดีเนาะอ่ะ
ดัง
เชิญชวนนะครับเข้ามาค้าขายกันที่ตลาดเขาดินเนาะว่า
หนูแล้วเขาไปอยู่แถวห้วยท่อนเนินสูงบ่อย
ตอนนี้เริ่มมีของเข้ามาบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายัง ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะก็ติดตามเดี๋ยวประมาณหลังสงกรานต์ไปวันที่
สงกรานต์ไปแล้ว
20 กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หมอนทองวันนี้ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ AB 210นะครับ แล้วก็ ABC ก็180 190นะครับก็จะประมาณนี้เนาะจะให้เข้ามาดูเขาดินนะครับวันนี้เข้ามาแล้วของยังน้อยเนาะ สบายดีกันทุกคนนะครับ
สบายดีสบายดี
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
บายบายตอนนี้ จีนไม่ซื้อแล้วเดี๋ยว
จีนยังซื้ออยู่ไหมครับ
จีนเพราะว่าจะแลบจะต้องแลบเองครับ
อ๋อที่ออกข่าวใช่ไหมแต่ลงเขาก็ซื้อปกติเนาะ
ใช่
ลงปกติเลยเปิด
ซื้ออยู่ครับ
ตอนนี้เห็น
ตอนนี้ยังซื้ออยู่
หลายเจ้าเข้ามาจากภาคใต้ก็มาทำความสะอาดลงกันอยู่นะครับ ก็หลายท่านก็กังวลเหมือนกันแต่ว่า
แต่หลัง20ถึงจะเยอะนะหลัง20
หลัง 20เยอะ
เนี่ยหลัง 20แล้ว
อย่างลงตรงนั้นก็เพิ่งมาเอาพาเลทมาวางนะครับ บางข่าวออกมาก็ทำให้ตกใจเหมือนกันแต่ไม่ต้องกังวลนะครับลงก็ฝากบอกมาก็ยังมีการรับซื้อเนาะ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมไปเยี่ยมใหม่ขอบคุณนะครับจำกันได้นะ เดี๋ยวมาดูร้านเจ๊ช่อนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ
ครับผม
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวดูทุเรียนนะครับถ่ายรอบๆให้ดูนะตากล้อง เป็นลานจอดรถกว้างเลยเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ครับก็ราคาที่เขาดินก็จะประมาณนี้เนาะแอดมินก็ได้ทุเรียนแล้ว จริงอยากได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ทุเรียนมันน้อยอ่ะอยากอยู่ถึงช่วงเย็นเหมือนกันนะอยากอยู่ให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นกัน แต่ว่าผม ต้องเดินทาง กลับแล้วนะครับ ที่ปทุมธานีก็โทรมาให้ไปช่วยดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ไปดูให้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าไปเมื่อไหร่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปดูกันตามให้ราคาที่ตลาดไทยตลาด หลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리.